นั้นนะรุ่นนี้นะคะพี่จะเป็นชุดเดรสแขนยาวนะคะ พี่งานเป็นแขนยาวนะใส่พับแขนสวยๆได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นงานปักให้อย่างดีเลยค่ะ เป็นงานปักนะกระดุมมุกนะคะ พี่แกะได้จริงทุกเม็ดค่ะ งานล็อตนี้นะคะ พี่มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ พี่แขนใส่สบายนะคะ งานเป็นแขนยาวนะใส่พับแขนสวยๆได้เลยค่ะ ชายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ จะเป็นผ่าข้างนิดๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ พี่เป็นผ่าข้างนิดๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาว 39 นิ้วงานเป็นชุดเดรสนะคะ ผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาว 39 นิ้วนะคะ พี่ในไลน์นี้ให้พี่แค่ราคาพิเศษนะ เอาไปแค่ 249 เท่านั้นนะคะ จากหน้าร้านส่ง 300 ค่ะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาว 39 นิ้วนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชานะคะ หรือพี่จะเรียกสีปูนก็ได้นะ สีชาค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 39 นิ้วค่ะพี่เป็นชุดเดรสผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ งานสวยมากๆค่ะพี่ให้ไปแค่ 249 บาทเท่านั้นนะคะ สีนี้จะเป็นสีดำนะคะ พี่เป็นงานปักให้อย่างดีค่ะ ทรงสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ พี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสี เขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวกระดุมมุกนะคะ พี่สีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสี โอรสนะคะ พี่จะเป็นสีโอรสเป็นงานปักให้อย่างดีนะคะ พี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นเสื้อเป็นชุดเดรสผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาว 39 นิ้วนะคะ ให้ไปแค่ 249 เท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่จะเป็นสีกรมงานสวยมากๆค่ะ พี่เอาไปแค่ 249 เท่านั้นนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะงานเป็นแขนยาวนะคะ ใส่พับแขนสวยๆได้เลยนะคะ เป็นงานปักให้อย่างดีค่ะพี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ